สวัสดีค่ะทุกท่าน มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เมนูของเราก็จะมีผัดผักบุ้งพริกแกงนะคะ ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็ทอดปลา น้ำพริกตาแดงนะคะ ลาบหมู นี่ปลาทอดนะคะเนาะ ปลาเค็มนะคะ นี่มีสองแบบเลยนะคะ นี่ข้าว เราจะมีอาหารเสริมเราด้วยนะคะ อาหารเสริมอาหารเสริมของเรานะคะ ทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงแต่ละวันนะคะนี่ ยาโดปชนิดหนึ่งนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ มันเป็นจะแซ่บนะคะเนาะ อ่านี่ น่ากินน่ากินมากเลยนะคะดูสิคะ รสรสค่ะรสรสค่ะ จะแซ่บไหมคะเนี่ย น้องปลา คนละแบบนะคะ น้ำมันมันอันนี้คล้ายๆเหมือนปลาเลยไม่รู้ตัวยาวๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แรปหมูอุดๆนะคะ ค่ะ โอเคค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามจนจบคลิปฝาก กดไลค์กดติดตาม YouTube น้องใหม่โยจีวอนชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดนะคะสวัสดีค่ะ